สายฟรีผ่านด่านชั้น 10 ทั้ง 3 ดัน ชั้น 10 ด่านมังกร ชั้น 10 ด่านวัว ชั้น 10 ด่านไฮด้า โดยผมใช้เวลาแค่ 14 วัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในคอนเทนต์สายฟรีผ่านดันชั้น 10 ทั้ง 3 ดันตบมือ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าใครสะดวกเล่นเกมแบบไหน สนุกเกมยังไงมันเป็นเรื่องรสนิยมเนาะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ดูเพลินๆ หรือว่าใครให้ความสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยว่าผมทำยังไงถึงผ่านดันนี้ ขั้นตอนแรกเลยครับ เข้าเรื่องเลยนะ ผมมีเป้าหมาย เป้าหมายของผมคือผ่านด่าน 14-1 เปิด ID มาผมก็จะได้แค่แทโอครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้เซอินมา ผมไม่ได้ลงบัวเป็นอันดับแรก ผมก็จะเล่นเนื้อเรื่องหลักดันไปก่อน ดันให้ได้มากที่สุด ประมาณวันแรกได้ประมาณ 6-7 แล้วผมก็มาฟาร์มมังกร เพื่อที่จะหาของใส่ตัวละคร โดยทีมที่ผมเล่นก็จะมีอีวาน เซอิน แทโอ ลาเชล แล้วก็ยูอิ ซึ่งมันเป็นทีมมังกรและเป็นทีมที่สามารถผ่านดันเนื้อเรื่องได้ดีมากๆ แล้วมันคุ้มค่าที่เราจะเจาะรูหรือหา C มาอัพให้มันเป็น C6 นั้นผมดันเนื้อเรื่องไม่ไหว ผมก็ไปฟาร์มอุปกรณ์ 5 ดาวมาใส่ จะอยู่ประมาณด่าน 7 ด่าน 8 ด่าน 8 ยังไม่ไหว ผมฟาร์มอยู่ที่ด่าน 7 มันก็จะมีโอกาส drop 6 ดาวมาบ้าง แต่ว่าน้อยมาก แล้วก็ทำให้ผมผ่านเนื้อเรื่องมาได้ ถ้ามาถึง 14-1 แล้ว จุดนี้จะเป็นจุดพักผ่อนว่าเราจะทำอะไรต่อ เราจะไปอะไรต่อนะครับ ผมตัดสินใจฟาร์มเด็กหารูบี้มาผสมนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครอะ ชามา ตรงนี้ผมจะไม่มีปัญหาเรื่องเด็กไม่พอ เงินไม่พอ เพราะผมฟาร์มตลอด เป้าหมายที่2ครับ ผมทำทีมลงวัว ผมโชคดีได้เอสปาด้ามาพอดี เป็นอย่างที่คิดได้ลีน่ามาด้วย ส่วนคารอนแล้วก็ลูส่วนคารอนแล้วก็แบ็กรูทผมผสมได้ ผมไม่ต้องใช้หินวิวัฒนาการเลย อันนี้คือข้อดีของการฟาร์มเด็กแล้วก็มาผสม ลืมตัวเลย ลืมตัวทีเด็ดของเรานะครับ บิสกิตใส่อะไรก็ได้เลยตัวนี้ buff จุดอ่อน buff ตีบอสแรงครับ พอผมได้เอสปาด้ามา ผมก็ขึ้นชั้นเร็วมาก ชั้น 7 ชั้น 8 ชั้น 9 แล้วก็ติดอยู่ที่ชั้น 9 ชั้น 10 ยืนไม่ไหว ผมก็ไปเจาะรู ผมตัดสินใจใช้ 500 กุญแจครั้งแรกเพื่อฟาร์มวัวด่าน 9 เพื่อ cut off ไปชั้น 10 หลังจากนั้นผมก็ผ่าน เย้ ผมยังทำเหมือนเดิม ผมฟาร์มเด็กผสมเด็กเรื่อยๆ แต่เป้าหมายต่อไปคือผมจะทำทีมลงไฮด้า ผมได้ตั๋วกาชาจากการฟาร์มเด็กมา เปิดเยอะมาก วันละ 30 โล วันละ 20 โล ผมก็จะได้พาร์ทคามา ก็จะมีอซูล่า มีวิกตอเรีย มีลูซี่ 3 ตัวพวกนี้ผมไม่ได้วิวัฒนาการเลย ได้มาจากการผสมล้วนๆ จากการฟาร์มเด็ก หลังจากนั้นผมก็จะกลับไปตกมังกรชั้น 10 ครับ มังกรชั้น10เนี่ยไม่มีอะไรยากเลยแค่มันจะหนามากตัวมันจะถึกมาก เราก็มีโล่อีวานแล้วก็ยุ้ยนะฮะสบายเลยครับเราไปฟาร์มวัวมาแล้ว ตบสบายเซอิน C0 นะครับเซอิน C0 skill ไม่ได้อัพ auto วัวได้ใครอยากดูคลิปแยกคอมเมนต์ได้เลย C0 ของเก่าๆเลยของแบบของยำเลยอ่ะ ใครอยากดูคลิปกดไลค์กัน หลังจากที่ผมจบมังกรเสร็จผมก็กลับไปตบไฮด้าครับ ไฮด้า10เนี่ยใครที่บอกว่า ต้องฉีดทีละ 4-5 หมื่นเนี่ยมาดูผมฉีดแล้วกันฮะ อ่ะแล้วก็ปักหัวไปก่อนเนาะปักหัวไปแล้วก็ให้ลูซี่ครับล้าง buff เพิ่มภูมิคุ้มกันมา แล้วเราก็จะให้ ชื่ออะไรอะ <laughs> อยู่ดีก็ลืมชื่อวิกตอเรีย buff damage มาด้วยครับแล้วก็ปาร์คาก็ยิงเลยปาร์คายิง ดูยิงครับ อาจึง <laughs> 28,000 28,000ครับแล้วก็จะฮิวมาก่อนนะ เดี๋ยวยืนไม่ไหวครับเราก็จะใช้ลีน่าฮิวมาก่อน ถ้าลีน่าผม C2 นะมันจะยิงผมสามารถ จัดอีกทีมหนึ่งได้เลยเดี๋ยวรอลีน่า C2 ก่อน ถ้าลีน่า C2 แล้วผมอัพ skill จุดอ่อนได้ผมจะทำปาร์คาอีกแบบหนึ่ง นะครับมันจะจบเร็วกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าเป็นสายฟรีก็ทำแบบนี้ไปก่อนปัญหาทีมนี้มีไหมมีต้องบอกว่ามีมันจะ auto ยากมากเพราะว่ามันยิงหลายที มันจะวน skill แบบไม่ถูกแล้วก็ เสี่ยงมอนที่จะตายใครที่ไม่เจาะรูตายแน่นอน ใครที่ไม่เจาะรูแล้วไม่อัพอุปกรณ์ตายแน่นอนครับ แต่ข้อดีมันก็จะชัวร์เนาะกดมือเนาะ แต่ถึงตรงนี้คีปาร์คาผมแค่44เองครับอีก4อีก6เองก็จะคี100แล้วแต่ว่าจบปัญหาด้วย C6 เนาะถ้าติดจุดอ่อนจะแรงครับเมื่อกี้ ถ้าอีกทีมหนึ่งผมเกินว่าก็จะมีบิสกิตครับมาแทนอสุราเนาะ บิสกิตก็จะทำ ถ้าอัพ skill ไอ้ buff มันได้ก็จะดีมากแล้วก็ทำ ปาร์คาจุดอ่อน50ประมาณ50เอ้ย40ประมาณ40 50ประมาณนี้แหละครับแล้วก็มันก็จะจุดอ่อนเนี่ยถ้าโอกาสติด100มันจะตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ก็คือหัวกลางเราก็เลยไม่ต้องเอาอสุรามาปักมันก็จะแรงครับ นี่ครับจบครับ easy blow เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้มันอาจจะเร็วหน่อยนะ คือผมไม่รู้ผมชอบตัดคลิปเร็วๆหรือใครชอบแบบ ไม่ได้ตัดอะไรมากมาย แต่ว่าผมชอบตัดคลิปเร็วๆนะ อันนี้ก็เป็น PVP ครับ PVP ผมเล่นอยู่นะครับหลายๆคนก็จะมองว่าโอ้ยพี่ฟาร์มแต่เด็กไม่เล่น PVP เลยเหรอเล่นครับนี่ฮะ อยู่เซิร์ฟ11แล้วก็ตึงประมาณหนึ่งครับก็อยู่เซิร์ฟแรกๆอยู่ครับ ก็มี เทพๆหลายคนนะครับ5ดาว6ดาวเนาะ ใครที่อยากดูคลิปไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหอคอยถึงชั้น 126 ยังไม่ได้ใส่ต่อ อันนี้เป็นหอคอยการทดสอบถึงชั้น 15 แล้วนะครับ อันนี้สายฟรีควรเล่นนะ ได้ตั๋วกาชามา 30 ตั๋วแล้วลงแค่ 15 ด่านเอง ก่อนนี้ก็เป็นโปรไฟล์ครับ ขอบคุณมากครับ ใครที่รับชมคลิปนี้เนาะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลย ใครอยากดูอะไรแบบละเอียด เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณครับ